สวัสดีเพื่อนๆชาว Point Blank มันทะลุพิกัด วันนี้ผมจะมานำเสนอปืน Kriss SV Sport ครับ ด้วยตัวปืนที่มีความแรงเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหน่วย และกระสุนที่เพิ่มขึ้นมาอีกห้านัด ทำให้ทุกท่านได้ยิงกันอย่างสบายใจเฉิบได้เลยครับ และวันนี้นั้นเราจะมานำเสนอไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการยิง หรือการยิงในโหมด deathmatch เอาเป็นว่าไม่ต้องเกริ่นกันมากแล้ว เราไปชมกันเลยดีกว่า ในส่วนของตัวละครนะครับ ผมขอใช้เป็น Viper Red เสริมแกร่ง ไฮเสริมแกร่ง หน้ากาก Red Devil เพื่อเพิ่มความแม่นยำให้กับอาวุธ ต่อมาเรามาดูในส่วนของไอเทมกันนะครับ ไอเทมชิ้นแรกผมขอใช้เป็น Quick Change Weapon Quick Change Magazine Mega เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ Bullet Proof Vest สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจำนวนกระสุนที่ครอบครอง เพิ่มจำนวนลูกระเบิด และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ หัวกระสุน Full Metal Jacket เพื่อเพิ่มความแรงให้กับอาวุธ ต่อมาเรามาดูในส่วนของฉายากันบ้างนะครับ ฉายาช่องแรกผมขอใช้เป็นกำลังพลพิเศษ เพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวบวกสอง ผู้บุกรุกจอมเจ้าเล่ห์ เพิ่มความเร็วการลั่นกระสุนบวกสี่ และฉายาช่องต่อมาผมขอใช้เป็นผู้บัญชาการแทรกซึม เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่บวกสอง ในส่วนของปืนเดี่ยวนะครับ เราควรยิงครั้งละ สองถึงสาม นัดก็ดีนะครับ ในระยะไกลนั้น ถ้าเราคลิกค้างจะทำให้กระสุนไปคนละทิศทาง และทำให้เสียความแม่นยำได้ครับ ในส่วนของปืนคู่นั้นเราควรยิงเป็นชุด ชุดครั้งละ หกถึงแปด นัดก็ดีนะครับ เพราะกระสุนมีเพียงแค่ หกสิบ นัดเท่านั้นครับ หากเรากดค้างไว้จะทำให้กระสุนหมดเร็วมากครับ ในโหมดเดธแมทนั้น เราควรจำไว้เสมอว่าศัตรูจะออกมาจากทิศทางไหนก็ได้ สำหรับเจ้าปืน Kriss SV Sport นั้น เป็นปืนที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบา และเคลื่อนไหวได้รวดเร็วครับ เป็นปืนที่เหมาะสำหรับคนเป็นแนวหน้าโดยเฉพาะ เพราะเหมาะใช้กับการยิงระยะกลางๆครับ แต่ระยะไกลก็ต้องหวังพึ่งดวงกันหน่อยนะครับ หรือประสบการณ์พอสมควร เพราะปืนในระยะไกลนั้นกระสุนจะกระจายออกไปคนละทิศทาง เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความเคยชินกับปืนด้วยครับ มาถึงในส่วนของการซูมยิงบ้างนะครับ การซูมยิงนะครับ เราจะต้องยิงเป็นจังหวะคลิกย้ำๆครั้งละหนึ่งนัดก็ดีนะครับ แต่ขอให้คลิกไวๆนะครับ เพราะช่วยให้กระสุนเกาะกลุ่มกันมากขึ้น และหวังผลได้มากครับ แต่ถ้าเรากดค้างกระสุนย่อมกระจายกันออก บางนัดก็อาจไม่โดนด้วยซ้ำไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป Kriss SV E-Sport อาจจะได้ทริคเล็กๆน้อยๆนำไปใช้กันนะครับ สำหรับคลิปหน้านั้น จะเป็นคลิปอะไร ก็ขอให้ติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ